ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombies 2กันเช่นเคย นั่นกันเลย มาที่ด่าน น้ำแข็งโอ๊ยกดผิด ด่านน้ำแข็งมีกี่ด่านวะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ทำไมยาวจังวะ30ด่านโอ้โหโคตรยาว ทำไงดีมันยาวเกินไป นี่แหละผลที่เราเล่น tier 5ไม่ได้ เพราะบางทีอ่ะคอยดูนะมันจะเป็นเลขคี่เว้ยมันไม่เป็นเลขคู่ตลอดไปหรอก บางทีอาจจะเป็นเลข29หรืออาจจะเป็นเลข31อาจจะเป็นเลขคี่ เราก็เลยเปลี่ยนใจ อ่ะ ตอนไหนว่างก็เล่นถึงวันนั้นอ่ะ
คนขี่ม้าเหรอ ยังหาไม่เจอแต่ตะอมเจอแล้ว
เรื่องอะไรดิ ตอนไหนว่างเราก็เล่นถึงวัน นั้นโอ้จะพูดยังไงให้เข้าใจอีกไม่ต้องพูดดีกว่า Snapdragon เป็นตัว MVP ในด่านนี้นะ เพราะฉะนั้นอัพไปด้วยเอ้ยตัวนี้ มันเป็นสายถั่ว มัน MVP ปะ ไม่น่าจะเพราะมันเป็นสายถั่ว น่าจะให้ความร้อนนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยอยากใช้มันเท่าไหร่ แต่งูน้ำแข็งเนี่ยบอกเลยโยนทิ้งได้ ในด่านนี้นะ ด่านอื่นขี้โกง น้ำแข็งโยนทิ้งเหมือนกันเลย ปึ๊บ ตัวท้าเอามาเลย มาดีกว่า เอาไงดีอ่ะอ๋อบล็อกทอยเนี่ยนะลืมเลย ลืมไม่รู้เราควรจะมีบล็อกทอยสักนิดสักหน่อยสิ เอาตุ่นไปด้วยไหม
ก็งงอยู่เนี่ยก็งงเหมือนกันว่าเขา
นอกคิดอะไรหนาขนาดเนี้ยเอาเทอร์รี่บอมมาเลยดีกว่า
ค่ะขาสั้นลายสก๊อตผ้าคอตตอนนิ่มๆใส่สบายตอนนี้จัดโปรลดราคาเหลือแค่โปรละ25 บาท
ซึ่งด่านแรกมันจะยังไม่มีลมหนาวเพราะฉะนั้นเราสบายใจได้ไม่ต้องวาง บล็อกทอยแบบติดอะไรขนาดนั้นก็ได้
ชายใส่ได้นะคะลูกนี้ผ้านิ่มๆใส่สบายค่ะ
โอ้ย ลื่น กับทำโทรศัพท์ตก
ใส่ชิลๆใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวได้สบายสบายเลยค่ะ
นี่แล้วมันก็จะให้ความอบอุ่น
อายุใส่
ความอบอุ่นไม่ใช่ตอนพ่นไฟแต่ดันกลายเป็นว่า
ระบายอากาศ
ความอบอุ่นทางความร้อน
เป็น3
คืองงเลยอะ
จะประมาณเข่านะคะทุกคน
คือแถมนี้มันจะให้ความอบอุ่นทางไฟใช่ไหม ดูดิมันให้
2ผ้าคอตตอนใส่สบาย
ทางเนี่ย หนามีแสงมาเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ระบายอากาศ ใส่แล้วไม่ร้อน
ไฟไม่เห็นให้ความอบอุ่นอะไรเลย
นะ
ปัดโถ
ไปใส่ชิลๆใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวได้สบายสบายเลยค่ะ เป็นกางเกงขาสั้นที่ใส่สบายมาก ใส่แล้วไม่ร้อน
ลุมกันเผาอย่างเงี้ยดูดิจะเสร็จเมื่อไหร่
เขาขายกันแบบเนี้ยตัวละ
ซึ่งไอเลนสองเลนนี้อย่าไปสนใจมัน
ตอนนี้จัดโปร
ด่านแรกมันไม่มีผีกระโดดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะ มันไม่ได้ผีธรรมดาเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ถูกเลื่อนลงมาอยู่แล้ว
ราคานี้ไม่รู้จะอยู่ถึงวันไหน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจมัน
แล้วยังเจอราคานี้อยู่รีบกดนะก่อนหมดโปร
ปล่อยเลย มาอยู่เลนเดียว
ก็งงอยู่เนี่ยก็งงเหมือนกันว่าเขาจัดโปรนี้มาได้ยังไงลายสก๊อตค่ะขาสั้นลายสก๊อตผ้าคอตตอนนิ่มๆใส่สบายตอนนี้จัดโปรลดราคาเหลือแค่ตัวละ20
แล้วว่านะบล็อกสอนไม่น่าได้ใช้ นี่ ปึ๊บปึ๊บเผาผีหัวถังเข้าไปเฮ้ยตรงนี้เอาไอ้ตัวหนามมาดีกว่า น่าจะดีนะไอ้ตัวหนามเนี่ยเอ้ยวางข้าวโพด แล้วก็เก็บตังค์ไว้วางข้าวโพดไม่ใช่วางข้าวโพด ฮะ เราต้องเก็บตังค์ไว้วางแตงโมไม่ใช่เอาเก็บตังค์มาไว้วางข้าวโพด <laughs> มั่วหมดแล้ว เราเริ่มมั่วเกินไปละ <laughs> เราว่านะถั่วเราจะตายละ เราว่าเราขุดทิ้งไปเลยดีกว่าเอาไปเปลี่ยนเป็นถั่วไททัน เอ้ยโทนัทไททันเฉยเลย อะไรของเราวันนี้สติเราไปไหน
ไม่ควรจะไปทำก็ไปทำคุณผู้ชมไปดู
สติเราไปไหนหมดในวันเนี้ยสติเราไปไหนหมด
ภาพมาเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามจัดตั้งศูนย์ประสานข้อมูลข่าวสารร่วมไทยกัมพูชาตาม Joint Statement ข้อที่ 16 เพื่อเป็นกลไกกลางสื่อสารสถานการณ์ชายแดนอย่างเป็นระบบ
สติเราไปหมดแล้ววันนี้สติเราไปหมดแล้ว
มุ่งป้องกันข่าวบิดเบือนลดความตึงเครียด
ปึ๊บปึ๊บแตงโมชิวๆแตงโม แตงโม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 เรียบร้อยตายหมดเลย โดนแตงโม เจอแตงโมน้ำแข็ง
ไม่แน่ใจว่า
อย่างนั้นไม่เอามา แล้วจะไปพูดถึงมันทำไม ถึงตอนที่ไม่ใช่ไอ้น้ำแข็งเนี่ย ก็ไม่เอามาดิเพราะมันแพง แตงโมธรรมดาใช้คุ้มกว่าอีก
มีการสื่อสาร
<laughs> มันถูกไง
ความเป็นจริงแต่ไฉนเราจะต้องไปมีการรีบลงนาม
โปเตโต้
แมวมาจากไหนวะ
เปิดโต
แมวใครมันมาวะ
โอ้ครั้งนี้น่าจะมีลมหนาวแหละ
ไหนว่าแมวหมดแล้วทำไมมีเสียงแมววะ
มีตัวฟรีมาเต็มเลยไง ตัวฟรีเหรอ ตัวฟรีเหมือนเดิม จัดทัพมาเดิมแต่ครั้งนี้นะ เชลิมโบ ข้าวโพดเอาออกไป เอาออกไปไกลๆเลย ไม่จะเห็นจะจำเป็นบ้านใครเลยอ่ะ ซึ่งตอนนั้นเราบ่นอยากได้หรอกแต่ว่าหนามมัน <laughs> เราลืมว่ามันติดเส้นกระเด็น เด่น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  เพราะฉะนั้น
ครับมันจะมีคำว่าคูปอง
ก็ ต้นขมุยมาแล้วกันนะต้นไลนิ่งหลอด ไลนิ่งหลอดเปล่าวะไลนิ่งหลอดแหละ
ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าเกิดไม่ไลนิ่งหลอดเราก็ไม่รู้จะไลนิ่งอะไรอะ
ที่มันมีขั้นต่ำ
เอ้ย ทำไมโทรศัพท์ชอบหลุดมือ สงสัยมือลื่นไป
ก็จะไปอยู่หน้าตรงนี้เลยครับหน้าการชำระเงินแบบ
เดี๋ยวเราละลายตัวฟรีก่อน ความจริงใช้ถั่วละลายก็ได้แต่เราไม่อยากใช้ถั่วละลาย เหมือนรู้สึกเกลียดถั่ว ไม่อยากใช้อะไม่อยากใช้มันกาก
ว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับ
พอมันกากปุ๊บเราก็จะตายกันหมดนี่แหละ
คลิปหน้าอยากให้พี่เนสอนเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย
<laughs> พอกากปุ๊บตายกันหมดเลยจบกัน ตรงนี้ แม้ว่ามันมาที่2เหรียญนั่นดิ คราวนี้ไม่มีนกอีก่อยไหมไม่น่ามีอ่ะมันไม่น่ามีนกอีก่อยหรอก หรือเปล่าวะ ไม่ได้ดูเลย ไม่น่ามีนกอีก่อยหรอกเราเชื่ออย่างนั้นนะ ถ้ามันมีนกอีก่อยนี่ปวดหัวแย่เลย น่าจะมีแน่เลย เพื่อไม่มีมีทุกครั้งนกอีก่อยเนี่ย กดอีวาทานตะวันก่อน ทำไมเวฟมันจะจบแล้ววะ เวฟจะจบเร็วเกินยังไม่ทันได้วางแตงโมแตงโมแตงโมเลย เอ๊ะเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวสายฟ้าในการแก้ถาผีกระรอกด้วยดินะ
แห้งๆ
ตัวสายฟ้าในด่านก็จำเป็นเหมือนกัน
ปัญหาเหล่านี้แนะนำ
มันจะเป็นตัวกระรอกได้ไง
LC ของมาดามเกตเลยค่ะ ตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเวทเร็วมากดิ
นะคะ
วางแตงโมก่อนจะยัดอันตี
ก่อนนอน ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจหรือ
โอเค
กินประจำอยู่แล้วอย่าลืมมากดค่ะโปรนี้ยังมีอยู่ซื้อ1แถม1 1กระปุกเขาให้
ปึ้ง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 
ทานได้30
โอเคง่ายจะตายละ
อยากลองทานนะ
ด่านนี้ช่วงแรกๆก็ง่ายแหละ แต่มันจะมีด่านหนึ่งที่เราหงุดหงิดบ้างแหละแต่ด่านที่เหลือก็ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะมีตายมันจะมีแพ้กันบ้าง เช่นด่านทางเหยียดออกมาเนี่ยโคตรเกลียดอะ <sighs> ไม่รู้ไอ้ตาบ้านนี้มันจะไปปลูกดอกไม้ทำเพื่อ ไม่รู้เหรอว่ามันลำบากขนาดไหนการที่มันปลูกดอกไม้แล้วเบยเนี่ย ไอ้ต้นนี้เป็นต้นนี่ทำให้มันไปด้านหลัง ซึ่งเราจะเอามาใช้ตรงนี้แล้วเราก็จะให้มันปลิวไปเหยียบน้ำแค่นั้นแหละ สิ่งที่เราจะทำ มันจะถูกเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
กระดาน
หรอกนะ
พ่อที่ได้ยิน
ว่ามันจะเป็นยังไงหรือยังไงหรือยังไง
สิ่งที่หนูอยากบอก
หรืออะไร <laughs> แล้วเราจะ อะไร
พ่อไม่พอใจนะคะ
ไม่นะไม่สังเกต ไม่เป็นไร
พ่อที่พูดได้
ใช้ไปเถอะ
แล้วก็เข้าใจหนูได้ วันนี้ไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ พ่อใจสลาย
ไม่ต้องมีตัวอะไรก็ได้เพราะว่าเราจะใช้หนามไปเหยียบ
ทะเลาะกับแฟนค่ะ
ตีนมัน เอ้ยเป่าให้ใช่หนามด้านหลังมันเหยียบตีนไหม ส่วนตัวนั้นก็ปล่อยเลย ตายเลยก็ดีตายเลยก็ดี มันมีไฟด้วยนะแต่เราไม่อยากใช้มันแพง มันแพงกว่าไอ้นี่นะ มันแพงกว่าไอ้ตัว มันแพงกว่าไอ้น้ำแข็งอีกอะ มันเปลืองแต่ว่าโกงมากเลยนะเราเคยใช้อยู่ โกงมากปึ้ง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 โดนดูดตายหมด มันมีเยอะนะแต่สุดท้ายมันก็ไปก่อตรงเดียวเหมือนเดิมอะ เราจะได้โดนหนามแทงตีตัวตายด้วย ไม่สิโดนหนามแทงเท้าจนตาย <sighs> โดนหนามแทงเท้าจนตายจำไว้แล้วพูดว่าโดนหนามแทงเท้าจนตาย ไม่ แล้วมันสโลว์ด้วยนะ เอ้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบอมหิมะมันจะสโลว์หรือว่ายังไง หรือว่ามันจะแข็ง ระหว่างนั้นน่าจะปกติแค่ ในนี้มันหนาวพอลมมันพัดมามันก็เลยหนาวไง มันก็เลยหนาว จริงนะไม่ทันได้ขึ้นไปผีซอมบี้ธรรมดามันก็จะตายกันหมดแล้วอะ ก็เราไม่รู้จะวางไว้ไหนดีวางไว้นั่นมันก็โดนกินหมดอะเพราะฉะนั้นเราก็วางไว้เนี่ย
จะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด
ปึ้ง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 ทำไมไม่ให้ตัวนี้มาเลยเอาให้มาแล้ว
ดูแลคนที่
โดนหนามแทงเท้าจนตายซะพวกนี้
จริงคือโฆษณาเนี้ยจำได้ว่าเคยดูเมื่อแบบนานมากแล้วค่ะแต่ว่าจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้จำได้ว่ามันแบบซึ้งมากนะคะกลับมาดูอีกทีก็
<laughs> ยิงรัวๆเลย หนึ่งสองปึ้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 งตายหมดเกลี้ยง
ไหล อยากได้พ่อที่ดีแบบ
150 บาท 150 บาท วันนี้เขาจัดโปรแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาแค่150 บาทสำหรับกุนเชียงหมูของแม่
ได้ เวลาแห่งการยิงอัด หน้าไงล่ะ
น่าเสียใจมากเลยตอนนี้เหตุการณ์
ปึ้ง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 
ที่สี กรณีที่
และมันก็จะตายอย่างน่าสงสาร
คนเสียชีวิต มากขึ้น
แทงเข้าไปแดงเข้าไป ไม่ต้องใช้แล้วตัวตุงตัวตุน เอ้ยมันเป็นพัดลม ไม่ต้องใช้แล้วพัดลมอะไร พัดลมอะไรไร้สาระ ใช้หนามดีกว่า เราว่านะเกลียด ยิงไปเลยว่ะ โอเค ผ่านละ ง่ายๆได้เหรียญมา ครั้งนี้น่าจะเล่นสักประมาณ ดูเวลาแป๊บนะ น่าจะเล่นสักประมาณ5 วันอะ โอเคงั้นครั้งนี้เล่น5 วัน เดี๋ยวค่ะต่อไปถ้าเกิดว่างอาจจะเล่น6 วันนะ แต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้เล่น6 วันแล้วเลย บอกว่าเอ้ยไม่เอาไอ้ตัวนี้มาเว้ยกาก เราไม่อยากได้ตัวบ้านั่นแหละ เอาตัวไหนดีคราวนี้ไม่มีตัวแจกฟรีด้วย เมปหลังๆจะมีลมหนาวมาบ่อยมาก เราควรเอาอะไรดี ยังไม่มีนกอีก่อยมามีแต่นกปลาแล้วมันติดน้ำแข็งซึ่ง เรามีสแนปดราก้อนแล้วกลัวอะไร เอาไงดีอะหนามสิเพราะหนามมันไม่ติดเซนการ์เด้นแล้วนี่นาเราไม่เรื่องมากแล้ว มันยากตรงเลือกตัวนี่แหละ ช่วงแรกๆมันไม่ค่อยมีตัวที่เราชอบเท่าไหร่เราก็เลย เลือกยากอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูสิมันมีแค่นี้เหรอ มันก็มีอยู่แค่นี้ วางผิด เอ๊ะ ช่างมันเถอะ วางผิดนิดวางผิดหน่อยมันจะมีปัญหาอะไร เหรอ มีสิ เราจะตายนี่แหละ ปัญหาของเราคือเราจะตาย หามา3 ตัวนั่นแหละดูดิ รอดปะ ไม่รอดแน่พี่โอกอยมาแล้ว ไม่เป็นไรต่อย เราใช้วิธีต่อย แล้วบล็อกทอยแล้วก็จะ แข็งหมด แล้วทำไมตัวมันถึงแข็งล่ะไม่รู้ เอ้ย เกือบเสียอันติไปฟรี ทำไมยุงมันมากัดเยอะจังเลยอ่ะ ตบไปหลายตัวแล้ว ด่วนสายฟ้าด่วน ไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้วมันเยอะเกิน เดี๋ยวก่อนนะระวังอะไร ระวังตรงนั้น ครั้งนี้ไม่น่ามีลงหนาวหรอ มั้ง แต่แค่มันจะมีตัวปลาติดแช่แข็งซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย วางแตงโมไป แตงโมคือดีไซน์น่ารักมากชอบแตงโม แต่รีบแตงโมมาใช้ทุกครั้งนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมีเรื่องมาขอให้ช่วยเหลือหน่อย
โดยเฉพาะอันติอะ เราไม่ธรรมดาก็แรงอยู่แต่ เราไม่ค่อยใช้ damage ธรรมดาของมันส่วนใหญ่เราจะเป็น อันนี้มากกว่าอันติ
เพลงไทยไม่ชนกุ้งสป
เลย
แล้วก็ช่วย
<sighs> ไม่ได้สนใจเลยนั้นเลย
นี้เป็นเสียงจาก
ช่างมัน
เพลงนี้เป็นเสียงจากคนที่ห่วงใยพี่น้องของชาติ
อ้าว โอ้โห
ร้องกับพี่ๆทีมงาน
เป็นบ้าเป็นบออะไรสายฟ้ามัน
ด้วยนะครับ
อันติแรงกว่า
ทุกแพลตฟอร์ม
สายฟ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมีเรื่องมาขอให้ช่วยเหลือหน่อยได้ไหมมีอะไรจะขอให้ช่วยแบบส่วนตัวเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีเวลาว่างไหมช่วยกดพิมพ์ค้นหาคำว่าเพลงไทยไม่ชนกุ้งสอบ
น่ารักจับต้องได้สั่งแล้วค่ะ
โอเคมันอึดมากนี่ขนาดโดนแตงโมขนาดนี้แล้วเนี่ย
เต้อาชีวะนั่นเหมือนกันเห็นบอกล่าสุดมีโทรมา น่าจะเป็น ลูกน้องเขา เอาเหรอ ไม่ใช่ลูกน้องเขาหรอกคนในชาติเขานั่นแหละ
ต่อไป โอเคเสร็จ สนามไร้ความสมมาตร
เดี๋ยวให้ลองฟังดูหน่อยลองฟังดูหน่อยนะครับโทรมาว่ายังไงบ้างฮะ
จริงๆช่างมัน
อยู่ซอยอะไร
เดี๋ยวเราได้หัวซอมบี้มาแล้วหัวซอมบี้
ประชาอุทิศซอย 7
ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี
ซอยอะไรเอาดีๆอยู่ซอยอะไร
้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
หามึงเนี่ยมึงอยู่ไหนกูก็อยู่
เราควรจะเล่นอีเวนต์ไหมครั้งหน้าหรือว่าเราจะเล่นเป็นโห
กูอยู่ซอย
มด เล่นเป็นโหมดเนื้อเรื่อง น่าจะเป็นเล่นอีเวนต์เกมบ้างนะครั้ง
ไม่ตอนนี้กูอยู่ช่อง3
แล้วครับต่อไปเราเล่นเป็นอีเวนต์เกมดีกว่าเดี๋ยว
กู
ไอเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก็ได้ทุกคนค
มึงจะมาไล่กูทำไม
งไม่ใจร้อนอะไรหรอก
มาทำงานมึงจะมาหมอลุงพวกกูทำไม ของมึงนี่แล้วมึงมาโทรมาทำไมอะ โทรมาทำไมเดี๋ยวก่อนโทรมาทำไม จะเรียกร้องความยุติธรรมให้คนฟัง
เดย์ 5แล้วโอ้ และมันก็จะบังบีบบังคับให้เราใช้มะละกอไฟ
ที่มึงเขาเรียกว่าขอความยุติธรรม
ที่สุดแสนจะ ดี หรือเปล่า ไม่น่าจะฮะ
อยู่ซอย7นะ
ใช่มันไม่น่าจะ เราว่าสนามดราก้อนดีกว่าปะ แต่มันถือเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมเลยแหละแค่ราคามันแพงเกินไป แล้วเลยคิดว่าสนามดราก้อนมาดีกว่าอย่างนี้แหละ ตอนนี้เรากำลังจะแยกกันหมดเพราะมันให้มาละกอไฟมาน้อยเกินไป เอ้ยมันไม่ได้มาละกอไฟเว้ย สงสัยเราดู เราไม่บอกดีกว่าว่าเราดูช่องไหนแล้วถึงเรียกมันแบบนี้ หลายคนก็คงรู้จักเขา คือ มันทำให้เราติดแบบเนี้ย จะต้นขมุยมะละกอไฟแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่บ้า มันคือต้นพริกหยวก แต่ต้องเรียกแบบเราเลยอย่าไปเรียกแบบคนอื่นเขา เราต้องเรียกแบบ ตัวของตัวเองเราอย่าไปเรียกคน เรียกแบบที่คนอื่นเรียก แต่มันอดไม่ได้อะมัน คือมันพูดจนชินแล้วอะ <laughs> ง่ายๆคือมันพูดจนชินแล้วนี่แหละ ปึ๊บ วางมะละกอไฟอย่างนี้เลยน่าจะปลอดภัยดี เพราะตรงนี้มันมีไอ้เนี่ยการเยอะซึ่ง ตอนนี้มันยังไม่มีโนอีเกาะอยู่เพราะฉะนั้นน่าจะปลอดภัยใช่ไหม มะละกอไฟ เรียกมะละกอไฟอีกแล้วพริกหยวกเว้ยพริกหยวกพริกหยวกไฟไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าตลกว่ะ ถ้าตลกดีว่ะ มันค้างเลย อ๋อมะละกอไฟบอกเลย หวานเจี๊ยบเลยแต่อันติมะละกอไฟโกงอยู่นะ มันเผาทุกอย่างเลย ปึ้ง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  เร็วๆไอ้มะละกอไฟเอ๊ะ ไม่ได้เรื่องเลย มะละกอไฟ สู้ๆ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตายหมด ตายหมดเลย อย่างกับแตงโม แต่แตงโมโหดกว่าว่ะเพราะมันแรง
แป้งบำรุงผมสูตร2แจกสูตรเพื่อนบอกว่าเนื้อเหนียวเกินไปหน่อยอยากได้เนื้อที่แข็งขึ้นมาอีกสักหน่อยได้เลยค่ะไปหาสูตร2กันแป้งมันสำปะหลัง
กว่า <sighs> พวกนี้มันก็อึดเหลือเกิน แต่ถ้าโดนแบบนี้ก็ตายเหมือนกันนะ ชาวภารกิจ <laughs> ชาวภารกิจบอกเลย
200 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 200 กรัม
<laughs> ซึ่งในด่านนี้เราก็
ช้อนชา
ไม่น่าหยิบมันขึ้นมาใช่หรอก
แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
งั้นคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนบาย
เข้ากันแล้วก็ทยอยใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ
บาย